สวัสดีครับ การที่จะพัฒนาประเทศไทยให้ก้าวหน้านั้น ต้องมีการขับเคลื่อนมากมายหลายมิติ ซึ่งสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาประเทศไทยนั้น ก็คือการทำให้ชุมชนมีความมั่นคงแข็งแรงนั่นเองครับ ตะเกียงชุมชนพัฒนาคนบนความพอเพียงของเราในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแสงไฟนำทางจากพัฒนากรที่จะช่วยเสริมสร้างให้ชุมชนมีความเข้มแข็งในตะเกียงดวงแรก พัฒนากรขวัญใจชุมชนครับ
จุดกำเนิดของการเป็นนักพัฒนาก็คือเราสอบบรรจุในกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับมีความใฝ่ฝันที่จะทำงานกับพื้นที่ชุมชนของเรานะครับมีโอกาสได้มาบรรจุที่แรกเนี่ยที่อำเภอแสวงหาเลยตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่แสวงหาก็เข้าปีที่แปดนะครับวันนี้ได้รับโอกาสจากผู้บังคับบัญชาและก็ผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยให้มาถ่ายทอดว่าในการเป็นพนักงานขวัญใจชุมชนเนี่ยเรามีเคล็ดลับอย่างไรนะครับแล้วก็ทำงานในพื้นที่อย่างไรบ้างครับ คำว่าตะเกียงชุมชนคือเราเนี่ยคือผู้นำทางครับผู้นำทางของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ทำงานอย่างมีขั้นตอนไปสู่เป้าหมายความสำเร็จที่เขาได้วางไว้ครับแต่ในองค์ประกอบของการเป็นผู้นำทางเนี่ยจะต้องมีภูมิรู้ภูมิธรรมและภูมิฐานภูมิรู้เนี่ยคือเราจะรู้ในทุกๆเรื่องที่ชาวบ้านจะต้องรู้แล้วรู้ต้องรู้จริงสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้ในส่วนของการเป็นมีภูมิธรรมเนี่ยเราจะต้องมีความยุติธรรมแล้วก็ ปฏิบัติตัวอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมที่ดี จะต้องสร้างสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง และภูมิฐานเนี่ยก็คือมาตรฐานในการใช้ชีวิตเนี่ยสามารถที่ต้องเป็นแบบอย่างให้กับคนในพื้นที่ได้แล้วก็เพื่อนข้าราชการที่เป็นพนักงานหรือข้าราชการในกรมอื่นได้ด้วยว่าแนวทางการทำงานของเราเนี่ยมีความชัดเจนก็คือทำเพื่อพี่น้องประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันไหนที่เราไม่รู้เนี่ยเราต้องศึกษาเพิ่มเติมเช่นในการทำโคกหนองนาเนี่ยเราไม่มีความรู้เรื่องการคำนวณช่างหรือคำนวณดินแล้วก็แล้วแต่เราต้องศึกษาจากพี่ที่เขารู้และมีเรื่องการเบิกจ่ายเราจะต้องศึกษากับทางสตงอะไรอีกหลายๆหน่วยงานเพื่อจะให้งานที่ออกมาเนี่ยถูกต้องครบถ้วนและประโยชน์อยู่กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับมีผู้บัญชาท่านหนึ่งครับคืออดีตนายอำเภอแสวงหาเนี่ยนายสุรพรหมายเจริญเนี่ย ที่จริงผมก็ปฏิบัติตัวในการก้าวใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมาอยู่แล้วแต่หลักการการเข้าชุมชนง่ายๆก็คือทำตัวให้เล็กที่สุด ครับเพื่อจะให้เข้ากับพี่น้องประชาชนในทุกๆเรื่องเพื่อเขาจะได้รับฟังแล้วคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนในครอบครัวเขานะครับแล้วก็ใช้หลักทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตในการทำงานคือการเข้าถึงเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเข้าใจคือเข้าใจสภาพพื้นที่ ว่าเป็นอย่างไรบ้างถึงก็คือถึงชุมชนถึงทุกบ้านทุกครัวเรือนรู้ปัญหาเขาแล้วค่อยพาเขามาพัฒนาอีกทีหนึ่งครับนี่คือเคล็ดลับหลักเลยในการทำงานของพระนครประชาชนที่ผมได้คลุกคลีกับพื้นที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่มานะครับ มีความรักในชุมชนอยู่แล้วคนที่อยู่ในชุมชนทุกคนคือคนในครอบครัวเราโอกาสต่างๆที่เราจะส่งเสริมให้คนในชุมชนได้เนี่ยเราควรที่จะหาโอกาสให้เขาและผมเชื่อมั่นมากมากที่สุดในชีวิตคือว่าการทำงานของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยมีปรัชญาอยู่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราสามารถพัฒนาได้เมื่อมีโอกาสไปให้เขาและทุกคนก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างสม่ำเสมอถ้าเขาได้รับโอกาส นี่คือหลักการของการทำงานของกรมการพัฒนาชุมชนเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีโอกาสไม่มีช่องทางเราต้องเอาสิ่งเหล่านี้ไปให้เขาที่จริงแล้วเนี่ยพระนครคือผู้นำการเปลี่ยนแปลงผู้นำทางคือทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพาชุมชนไปสู่เป้าหมายสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่จะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยทุกคนจะต้องเกิดความศรัทธาในตัวเราว่าในทุกๆเรื่องเนี่ยเราสามารถเป็นคำตอบให้เขาได้แล้วก็พาเขาไปสู่จุดมุ่งหมายที่เขาวางไว้ได้ นำไปสู่การการมีความสุขในการใช้ชีวิตประจำแล้วก็นำสู่การพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ
ตะเกียงดวงที่หนึ่งพัฒนากรขวัญใจชุมชนคือตะเกียงดวงแรกที่ส่องสว่างนำทางชุมชนให้ก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง และตะเกียงดวงแรกดวงนี้จะถูกส่งต่อไปเรื่อยๆไม่มีวันดับแน่นอนครับ
สิ่งที่พระนครต้องมีคือความจริงใจครับพี่พอมีความจริงใจเนี่ยการทำงานทุกอย่างมันจะเป็นมีความจริงจังของมันเองนะครับและสุดท้ายเนี่ยเมื่อเราทำด้วยความจริงใจแล้วจริงจังแล้วเนี่ยผลตอบรับจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยถือว่าเราได้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้รับรู้รับทราบด้วยกันแล้วมันจะไม่มีคำว่าผิดหวังมันจะมีคำว่าพัฒนาต่ออย่างเดียวเท่านั้น
สำหรับเพชรเนี่ยทัศนคติของเขาเนี่ย
ครับ
ต่อการทำงานกับพี่น้องประชาชนเนี่ย มันชัดเจนว่าเขามีทัศนคติที่ดีดีก็คือในเรื่องของทำอย่างไรที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีเขามีความจริงใจเมื่อเขาเป็นนักพัฒนาชุมชนเขาไปทุกชุมชนทุก
อืม
พื้นที่ในหมู่ในตำบล ในอำเภอของแสวงหาที่เขารับผิดชอบเนี่ย เขาถึงได้เป็นที่รู้จัก
อืม
แล้วเขาทำได้ถูกต้องเขาทำได้ ได้เรียกว่า ไม่มี ไม่มีขาด
อืม
มีแต่เกิน
น้องเป็นคนที่มีความตั้งใจ
ครับ
นะมีความตั้งใจสูงมากในการทำงาน แล้วก็มีความรับผิดชอบ น้องเขามีพร้อมในเรื่องขององค์ความรู้
อืม ครับ
นะคะ ที่จะลงไปทำงาน
อืม
น้องเพชรเนี่ยครบจริงๆ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้น น้องเคยอยู่โดยที่ไม่มีหัวหน้างาน
ครับ
เป็นพนักงานอยู่คนเดียว
อืม อืมคนเดียวเลย
อ่าน้องก็สามารถที่จะเคลื่อนงานของพชเนี่ยไปได้ไปได้อย่างดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพี่ถึงได้มองว่าที่กรมการพัฒนาชุมชนเลือกเขาเป็นพนักงานขวัญใจชุมชนเนี่ยไม่ผิด
อืม ครับ อืม อือฮึ อืม
ไม่ผิดตัวเลย
ครับ
นะคะเลือกเขาได้ถูกต้องแล้วก็เขาก็ยังมีวิสัยทัศน์มีทัศนคติที่ดีต่องาน